5 วัน 5 Mizuno วันที่ 5 Mizuno caliber S-boost 2 ไม้นี้ก็จะทั้งเบาทั้งสบาย คล่องตัวกว่า JPX 10.5 CT ด้วยความที่หัวเบาลงแล้วก็ก้านอ่อนลง แต่ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มหัวหนักก้านกลาง สิ่งที่ไม้นี้ได้มาคือเฟรมที่มีความแหลมบางมากขึ้นทำให้เด่นในเรื่องความไว สรุปง่ายๆสำหรับความรู้สึกผม ไม้นี้เป็นไม้ balance ที่มี speed แถมยังตีสบายสไตล์ Mizuno ไม้ก็ไม่ได้มีความรู้สึกสะท้านอะไร ความคิดเห็นผมว่าเหมาะกับมือกลางๆลงไปนะ เน้นการใช้งานที่ไม่ยากมากกว่า เพราะถ้าต้องการ performance ก็ยังไม่ได้สุดขนาดไม้ท็อปๆ เพราะไม้นี้จริงๆ ราคาก็อยู่แค่ 2,000 กลางๆ เรื่องลูกบุกไม่ได้มี power ขนาดนั้น เน้นบุกง่ายมากกว่า control ก็กลางๆ ถ้าเทียบในแบรนด์เดียวกัน แต่ขนาดกลางๆของ Mizuno ก็ยังถือว่าโอเคนะ ไม้จะเด่นไปทางลูกเซฟที่ตีได้ง่ายมากกว่า รวมๆแล้วมาตรฐานเขาก็ดีนะ อย่างที่บอก ตอนนี้ Mizuno ไทยเขาก็เริ่มลุยตลาด badminton ในไทยมากขึ้น ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Mizuno TH หรือ Shop mizunothailand ได้เลยครับ จัดไป